ใครคิดจะเอาไปทิ้งอย่าเพิ่งเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าฝาครอบพัดลมตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยทำเป็นที่ตากถุงเท้าได้ด้วยมาดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ง่ายสุดๆไปเลย นี่นะคะพี่อ้อมก็จะแกะขอบตรงนี้เข้าออกก่อนนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ค่ะ แกะออกไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ของเราก็จะมี cable tie วันนี้พี่อ้อมเลือกสีสันสดใสเลยค่ะ แล้วก็ที่หนีบผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ วิธีการง่ายสุดๆไปเลยหงายเขาขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ cable tie นะคะพี่อ้อมเลือกสีแดงเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนี่นะคะ มาทำแบบนี้ค่ะ คล้องเข้าไปกับที่หนีบผ้าเลยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ร้อย cable tie เข้าไปได้เลยค่ะ ความยาวตัวนี้เรากะเอาได้เลยนะคะ ว่าต้องการให้ยาวประมาณไหนค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะดึงขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้จนรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะตัด cable tie ส่วนที่เกินออกไปก่อนค่ะ ตัวนี้ทำให้ไม่สวยนะคะ เราก็ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ หลังจากที่พี่อ้อมตัดครบทุกชิ้นแล้วนะคะ พี่อ้อมก็จะตัดเชือกมา2เส้นความยาวเท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดได้เลยกะระยะให้เท่ากันด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่เอียงค่ะ นี่ค่ะ มัดให้แน่นเลย เชือกที่ใช้ก็ต้องเป็นเชือกที่เหนียวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วอีกเส้นหนึ่งเราก็ผูกฝั่งตรงข้ามนะคะ ให้เป็นรูปทรงกากบาทค่ะ
ไม่ใช่สิ
นี่ค่ะ แล้วก็จับ2เส้นรวบเข้าไปด้วยกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปแขวนได้เลยนะคะ ตรงจุดที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะแขวนตากถุงเท้าหรือว่าชุดชั้นในก็ได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้พวงหนีบผ้าทำเองแบบง่ายๆ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลยค่ะ